เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ part ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ แต่ว่า part ที่แล้วนะครับ เราก็เสียลูกทีมไปเยอะพอสมควรนะฮะ เสียไปถึง 4 ตัวนะฮะกับเมย์นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น moment ที่ เศร้าใจมากนะ แต่ว่า ในวันนี้นะครับในวันนี้ เราก็ได้ไป train Pokemon เรามาเพิ่มนะ ซึ่ง train Pokemon แล้วก็ได้ Pokemon เพิ่มมา 1 ตัวนะ ซึ่งตอนนี้ Pokemon ในทีมเรานะเวิร์มและวิงเลเวล25 แล้วนะครับผม ซึ่งเวิร์มก็นี่เวิร์มได้ท่าใหม่มา 2 ท่านะซึ่งก็คือท่า Mega Drain แล้วก็ท่า Silver Wind นั่นเองนะครับ ส่วนวิงได้ท่าใหม่มา1ท่านั่นก็คือ Air Cutter นะครับ แล้วก็ Pokemon ที่เราได้มานั่นก็คือเจ้าเบลลัมนะฮะ หรือว่า Shiny เบลลัมที่เขาแจกนะฮะ ซึ่งก็มีท่า Hold Back Iron Head Zen Head Butt แล้วก็ Iron Defense นะ ซึ่งนิสัยก็ตามที่เห็นนะเป็นนิสัยดอนซิลนะฮะ ไม่ลดไม่บวกอะไรนะ ก็ ตอนนี้เรามี Pokemon ในทีมอยู่ 3 ตัวนะ วิงกับเบลลัมที่จริงแล้วมันต้องเปลี่ยนร่างแล้วแต่ว่าผมกะจะแบบเอาว่าเปลี่ยนร่าง ในคลิปเอาจะดูเท่กว่านะ แล้วก็ ถ้าสังเกตได้จากเสียงผมเป็นหวัดนะ แต่ว่าก็อยากเล่นนะ เป็นหวัดและอยากเล่นก็คงต้องเล่นนะ เพราะถ้ารอหายก็คงไม่หายทีนะ หน้าหนาวช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็ หนาวพอสมควรนะผมว่าผมต้องเป็นหวัดจนถึง ปีหน้าแน่เลย ขอโทษนะเมื่อกี้พอดีว่าคุณแม่โทรมานะฮะ อ่าฮะ เฮ้ยใช้หน้า Hold Back ทำอะไรได้วะผมอยากรู้มากเลย เมื่อกี้มันสักอย่างรู้สึกว่าจะทำให้อีกฝ่ายเหลือเลือด1 HP นะฮะแต่ว่า เราก็ต้องไปลองดูกันทีหลังอีกทีเนาะ อ่าฮะงั้นเราใช้น่าจะ Zen Headbutt น่าจะ work สุดนะฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ต้องบอกเป็นตัวที่เท่มากเลยนะครับสำหรับร่าง shiny ของมันนะ เพราะว่าไอ้ อย่างที่เห็นนะมันไม่มีอะไรเท่ไปกว่าสีทองกับสีเทาอีกแล้วสีทองกับสีเงินอีกแล้วนะฮะ โอเคอีกฝ่าย ใช้ Fake Out ไว้ ไม่เข้านะฮะแต่ว่าไอ้ฝ่ายเป็นธาตุ เขาเรียกว่าอะไรวะ ธาตุ มืดด้วยนะซึ่งชนะธาตุ Psychic เรา โหแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะเพราะว่า เบลดัมนี้ตีแรงมากนะฮะและซึ่ง เพราะว่าเป็น Pokemon ที่ trade มานะเป็น Pokemon ของสตีเวนจะทำให้ได้ EXP มากกว่าเจ้าเวิร์มกับเจ้าวิงนะฮะ2ระดับซึ่งเราก็ไม่สามารถตั้งชื่อเล่นมันได้นะก็ น่าเสียดายนะณจุดๆนี้ เลเวล22นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าเบลลัมเนี่ยควรจะเปลี่ยนร่างแต่เวล20แล้วนะซึ่ง ผมก็อยากให้มันเปลี่ยนร่างหน้าบนจอนะฮะก็เลย เก็บมันไว้ถึงวันนี้นะฮะ เรียบร้อยฮะเบลล่ามเปลี่ยนร่างเป็นเมแทงแล้วครับผม รู้สึกจะไม่ได้ท่าใหม่อะไรนะแต่ว่าเฮราคอสก็ ผมว่า stat น่าจะสูงพอสมควรนะสำหรับเจ้าไอ้เมแทงตอนนี้ stat เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย ยิ่งตอนนี้มีไอ้ Mega Stone อีกนะ Mega Stone อีกนะเดี๋ยวก็ คงได้มันกันในไม่ช้านะฮะโอเค เฮ้ยรู้สึกจะเรายังไม่เจอโปเกมอนอะไรสักตัวเลยเนี่ย เฮ้ยนั่นมัน เขาเรียกว่าอะไรวะ นักพลังจิตนะฮะ โอเคนักพลังจิตเอ็ดวาร์ดโอ้โหอย่างกับเรื่องไอ้ทไวไลท์นะฮะพระเอกทไวไลท์ เอ็ดวาร์ดกับเจคอบ ออกบอลมา shiny นี่ไม่มีใครกล้าแหย่มกับเรานะฮะ โอ้โห Iron Head ทีเดียวตายฮะ ผมว่า part ที่แล้ว part ที่เจ็บใจมากเลยนะผมก็เลย ทั้งวันทั้งคืนนะนั่งเก็บเวลเลย <laughs> เฮ้ยรู้สึกเราจะมาถึงเมืองแล้วเหรอ งั้นเราลองสู้กับคนนี้ก่อนแล้วกัน นักตกปลานะขอให้ไม่มีเมจิคราฟก็พอนะ เขาส่งเทนตาครูมายังดียังไม่ใช่เมจิคราฟ โอ้โหทีเดียวตายอีกแล้วนะ รู้สึกเพราะตอนนี้เลเวลเราจะห่างกับคนอื่นอย่างมากมายนะฮะเขาเลเวลกัน14 15นะ16แต่เรานี้กลับไปเลเวล22เลยนะ แต่ก็จำเป็นนะเพราะเราของเราคือตายแล้วตายเลยนะไม่สามารถ ย้อนคืนกลับมานะ เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ อ๋อท่านั้นมันทำให้เลือดลดเหลือ1นะไม่สามารถตายได้นะสำหรับท่า Hold Back นั่นเอง งั้นเราคงต้องปิดฉากด้วยท่า Iron Head แล้วฮะ คงเป็นท่าที่ดีมากนะสำหรับการจับ Pokemon นะครับท่าสำหรับท่า Hold Back อ่าฮะว่าไงลุง เฮ้ยเบอร์รี่ต้องเก็บก่อนฮะ เลปป้าเบอร์รี่นั่นเอง ไม่เข้าใจว่าเก็บแล้วทำไมมันต้องระเหยไปในอากาศเลยวะ นี่ฮะเก็บเบอร์รี่ปุ๊บระเหยไปในอากาศ สงสัยเป็นแค่เอฟเฟกต์ในเกมนะฮะเราอย่าไปซีเรียสกับมัน เฮ้ย เอ้ย นี่มันไม่ใช่เมืองแบบเดิมที่เราเคยเจอนี่หว่า เฮ้ย มาวิลซิตี้นะ ตอนนี้ อยู่เป็นในที่ร่มแล้วเหมือนกับเป็นห้างเลยนะ เหมือนกับเรามาเที่ยวสยามพารากอนอะไรเงี้ย โอ้นี่น่ะเหรอมาวิลซิตี้ ฮ่าฮ่าใหญ่ไปเลยใช่ไหมล่ะวอลลี่ เธอต้องการทำอะไรที่นี่ล่ะ เราไปหาอะไรกินดีไหม หรือว่าเธออยากไปปั่นจักรยานที่ Sidle Cycling Road ล่ะ ที่นี่น่ะ มีอะไรให้เธอทำมากมายเลยล่ะ อ๋อไม่ละครับ ผมขอไปที่ยิมเลยดีกว่า อะไรนะ อ๋อฉันเชื่อว่ายิมน่ะ ใช่แล้วครับ ตรงไปทางนี้นั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนสิวอลลี่ ไอ้ยาวอลลี่นะฮะ คนที่เราเคยฝึกจับโปเกมอนให้ตอนนี้ มาสู้ยิมในเมืองนี้แล้วนะฮะ เอ้ยเอ้ยเป็นโปเกมอนต้องจับต้องเก็บก่อนฮะ ใน XP นะ ซึ่ง เท่าที่เห็นนะเมืองนี้นี่ก็แตกต่างไปจากเดิมมากมายนะฮะ มีแผนที่ในเมืองไหมเนี่ย ด้านบนไปมาวิวซิตี้จิมนะฮะ ด้านขวาบนไป cycle นะฮะ ไปร้านขาย จักรยานนั่นเอง ซึ่งนี่รู้สึกจะเป็นที่จอดจักรยานนะฮะ ใช่ เห็นไหมฮะ นี่คือที่จอดจักรยานเลย ว่าเราลองไปเอาจักรยานดีกว่าฮะ เอาไว้เล่นท่านะฮะ นี่อะไรนี่ร้านอาหารแน่เลย อ้าว ไม่แน่ใจว่าที่นี่จะเหมือนภาค X กับ Y หรือเปล่านะที่เป็นร้านอาหาร เฮ้ยนายน่ะ นี่ครั้งแรกสินะที่นายเคยมาที่นี่ ที่นี่คือ food court แต่มันก็ต่างจาก food court ปกติไปหน่อยนะ ที่นี่น่ะ มีกฎนะสำหรับการก่อนที่นายจะสามารถกินข้าวได้เนี่ย มาเดี๋ยวฉันจะเป็นคนอธิบายให้เธอฟังเอง ลิ้นพันนะช่วงนี้ กฎข้อแรกคือ วางออเดอร์ไว้ที่เคาน์เตอร์ ในนี้เนี่ยมีเมนูอยู่3อย่าง เลือกตามที่เธอต้องการได้เลย แล้วหลังจากนั้นร้านก็จะกดกระดิ่งให้เธอ 2. นั่งที่เก้าอี้และรออาหารเธอมา มันอาจจะใช้เวลาสักพักนั้นก่อนอาหารเธอจะเรียบร้อย แต่ว่าเธอก็ต้องนั่งและรออาหารเธอ และข้อ 3 และข้อที่สำคัญที่สุด ระหว่างที่เธอนั่งและรอนั่นน่ะ มันก็จะมีเทรนเนอร์มาต่อสู้กับเธอ และเธอน่ะ ต้องสู้เขาและชนะให้ได้ ไม่งั้นเธอก็ไม่สามารถได้กินข้าวที่เธอสั่งนะโอ้โห เป็นกฎที่ น่ากลัว กลัวพอสมควรนะก่อนจะกินข้าวนี่ต้องสู้ด้วยเหรอ ว่าเราต้องรอมานี่สักพักนะแต่ไม่ใช่วันนี้นะวันนี้เราจะมาทำอย่างอื่นกันก่อน ฮะ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องหาร้านขายจักรยานเอ้ยนี่ไม่ใช่นี่อะไรวะเนี่ย ร้านขายนี่ร้านสอนหนังสือ Student Wanted รู้สึกจะเป็น Academy ขายหนังสือนี่อะไรเนี่ย ร้านขายซูชิเหรอ ทำอันนี้อะไรวะอ๋อ Combo Move นะ เป็นรู้สึกแต่เราไม่สามารถเรียนได้ Combo Move เป็นท่าพวก Plague นะ Ice Plague Water Plague สำหรับโปเกมอนที่เป็น starter นะซึ่งเราก็ทำการเสีย tree ไปแล้ว นี่ใครเนี่ย Move Tutor เหรอ อ๋อที่นี่เอาไว้สำหรับ Blast Burn และอะไรมากมายนะฮะ นี่เป็นท่า Move Tutor อีกร้านหนึ่งนะ แล้วด้านเนี้ย อันนี้ไม่มีอะไรเลย นี่ครับร้านขายจักรยาน Rido Cycle Ride Cycle หรือเปล่า ผมอ่านชื่อไม่ทันนะ เออเชิญมาที่นี่เป็นจักรยานใช่ไหมใช่แล้ว นั่นสุดยอดไปเลย นี่ เอานี่ไป1หรือ2ผมจะเอา Acrobike นะ เพราะว่า Acrobike เป็นจักรยานเล่นท่านั่นเอง ส่วน Mach Bike เป็น จักรยานสำหรับเพิ่มความเร็วนะ แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะเราสามารถกลับมาเปลี่ยนจักรยานได้เรื่อยๆนะ ตามเราต้องการนะ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งไอ้ Mach Bike ไว้ก่อนนะ ตั้งไว้ว่าจะใช้นั่นเองเนี่ย กดตัว Y ดูสิครับ เท่ปะล่ะ ไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้แล้วครับดูอดอดอเล่นท่าง่ายกว่าสเก็ตบอร์ดเยอะเลยนะครับเนี่ยบอกตรง นี่ ความเร็วจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะรู้สึกจะไม่เพิ่มขึ้นเลยหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็ดีตรงที่สามารถเล่นท่าได้เนี่ยแหละครับนี่อะไรเนี่ย นี่คือ Square Tower เฮ้ยรู้สึกเหมือนใน X ค่า X Y เลยว่ะ อ๋อนี่ครับเขาแต่งตั้งมาเพื่อที่จะอะไรวะ ฉันมิตรกับเมืองลูมิโอสในคาร์โลสนะฮะ เอ้ย ขี่ทับอะไรได้ไหมวะเนี่ย กระโดดทับกระโดดทับกระโดดทับได้ไหมวะ โดดทับไม่ได้นะฮะ เฮ้ยลุง ลุงมีอะไรให้ผมเปล่าอ่ะ ไม่มีเหรอ ลุงไม่ เอ้ยเนี่ยครับก่อนอื่นเราต้อง มาเขาเรียกว่า heal ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะฮะ จะได้ พอเวลาเราตายจะได้มานี่นะ แต่ว่าการตายในเกมนี้ก็คือการ game over นะฮะ เพราะว่าถ้าตายพวกเนี่ยแปลว่าโปเกมอนทุกตัวจะเสีย เราจะทำให้ตายโปเกมอนทุกตัวจะตายนะฮะ ซึ่งทำให้เราไม่มีโปเกมอนใช้นั่นเอง แล้วงั้นเราก็มาสำรวจเมืองกันต่อฮะนายนี่เป็นอะไรเนี่ย ร้านขายกระจกเหรอ กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิด อ๋อ ที่นี่คือ เปลี่ยนสำหรับ ไอ้เจ้า จินนี่ทั้ง3ตัวนะ เปลี่ยนฟอร์มมันนั่นเอง นี่อะไรอ่ะ ที่สำหรับโปเกมอนนะฮะ อ๋อ ที่แรกโปเกมอน โหรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับเขาเรียกว่า หลังเกมนั่นเอง นี่อะไรอ่ะ Reflexology เหรอ อ๋อ ที่นี่สำหรับเพิ่มไอเขาเรียกว่า เพิ่ม friendship ของโปเกมอนนะทำให้โปเกมอนเรา ค่าความสนิทเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วหลังวันนี้ทำอะไรได้วะ เฮ้ย นี่มันยิมนี่หว่า ลืมไปเลยว่าต้องหาวอลลี่ ลุง ผมขอร้องล่ะ ขอให้ผมได้เข้าไปสู้ในยิมเถอะนะครับ ผมอยากจะเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะ ขอร้องล่ะ ผมขอได้สู้ในยิมได้ไหมครับ เฮ้ย วอลลี่ มันไม่ดีหรอกนะ ฉันเชื่อนั่นแหละ ฉันเชื่อว่านายน่ะ เก่งขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะ แต่ว่า ฉันไม่คิดว่าเธอน่ะ ยังสามารถ ที่จะสู้กับโปเกมอนลีเดอร์ได้หรอกนะ ผมไม่ได้ฝืนสังขารตัวเองนะครับ ผมทำได้จริงๆ ผมกับร้อนเนี่ย จะสู้ยิมนี้ให้ได้เอง เฮ้ย Enchant ร้อนกับฉันน่ะ เก่งขึ้นจากเดิมมากเลยนะ เอาล่ะ เพื่อเป็นการ วัดให้ลุงฉันได้เห็นว่าฉันได้เก่งขึ้นจริงๆ Enchant เรามาสู้กันเถอะ ได้เลยครับผม เราไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะฮะ แต่วอลลี่ก็ดูท่าทางจะ เอาจริงเอาจังกับการต่อสู้ครั้งนี้มากนะฮะ เฮ้ยวอลลี่เป็น shiny เหรอทำไม วอลลี่ต้องมีแสงรอบตัวฮะ shiny วอลลี่นะ โอ้ส่วนเราก็ส่งเมแทงออกไปนะ รู้สึกจะเล่นขี้โกงไปหรือเปล่า Iron Head ฮะ ตายเลยทีเดียวมันเป็นธาตุ fairy นะฮะในภาคใหม่ รู้สึกสงสารจังเลย โอ้ทำได้ผิดหวังมากอะ ว้าว เธอเก่งจริงๆนะ Enchant โอ้ผมรู้สึกผิดมากนะเนี่ย ผมอยากให้วอลลี่ไปสู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเสียเครดิตหมดนะฮะ ว้า เข้าใจแล้วล่ะครับลุง ผมจะกลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณมากนะ Enchant การเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เนี่ยยากพอสมควรเลยล่ะ ฉันจะเก่งขึ้นให้ได้ เอาละ อย่าไปเศร้าอย่างนั้นสิ เศร้าเหงาหงอยอ่ะไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นหรอกนะ พยายามขึ้นสิ เราวันหลังล่ะฉันจะเอาเนี่ยให้เธอมาสู้ที่ยิมเอง เอาล่ะทุกคนที่บ้านรออยู่นะครับคุณลุง Enchant ฉันจะ เก่งขึ้นเก่งขึ้นและเก่งกว่านายให้ได้เลย เอาไว้รอฉันด้วยนะ Enchant ขออะไรอย่างหนึ่งสิ ฉันขอเรียกนายว่า คู่ เอาเถอะไม่มีอะไรหรอก เราเจอกันนะ โอ้ เขาเขินนะเขาอยากเรียกเราว่าคู่แข่งนะแต่ว่า <laughs> เขาแพ้เราอนาจนไม่กล้าเรียกเราว่าคู่แข่งเลยนะ นี่เอานี่ไปสิ TM06 Rock Smash นะเพราะว่าในเกมนี้เมืองมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะทำให้ บ้านหลังเก่าที่มี Rock Smash คงหายไปแล้วนะลุงคนนี้ก็เลยให้ท่าเรามานะฮะ อัคเร เราควรสู้ยิมเลยไหม ผมว่าเราสู้ยิมบ่อยไปแล้วนะ เราสำรวจเมืองอีกสักพักหนึ่งอะฮะ part หน้าเราค่อยไปสู้ยิมกันนี่อะไรเนี่ย Ho N One and Only TV Network TV Marvel นะฮะ อายา รู้บอกหรือว่าที่นี่เหมือนกับ PR Studio ที่คาร์ลสเขาเนี่ย โหน่าจะใช่นะหรือว่าเป็น Radio Studio เหมือนในคันโตครับ เฮ้ยไม่ใช่คันโตครับหมายถึงโจโตโทษที เอาแล้วครับโอ้โหเท่ว่ะ เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการ กระจายเสียงข่าวไม่ใช่ฮะพอไม่เล่นแล้วเฮ้ยแต่โคตรเท่เลยอ่ะจริงๆ ถ้าบ้านผมมีสตูดิโออย่างนี้นะผม <laughs> นั่งถ่ายทุกวันนะฮะ ใช้ได้ฮะใช้ได้ศูนย์ข่าวนะฮะเหมือนกับ CNN BBC ข่าวช่อง3นะเรื่องเล่าเช้านี้อะไรอย่างนั้น แต่เสียงผมนี่เริ่มไปแล้วนะจมูกนี่มีแต่ขี้มูกตอนนี้ ไม่ไหวแล้วจริงๆเอ้ยชั้นบนมีไปชั้นบนเอ้ยเดี๋ยว ค่อยสำรวจด้านล่างต่อนะ มันมีกี่ชั้นครับเนี่ยที่เนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยนายเนี่ยมองฉันหาเรื่องเหรอเปไกลตีนไปฉันกำลังรอเจเนเซกอยู่นะฮะ เฮ้ย นายไม่ได้ยินใช่ไหมลืมไปซะนะฉันพูดอะไรอยู่เฮ้ยมีเจเนเซกในเกมนี้ด้วยเหรอ ผมว่ามันต้องมีอีเวนต์กับเจเนเซกแน่นอนเลยฮะ เฮ้ยนายน่ะนายชอบ Pokemon หรือเปล่าชอบสิ จริงเหรอใช่แล้ว นายน่ะรัก Pokemon ไหมล่ะรักครับผม แน่ใจนะว่านายรัก Pokemon งั้นเอานี่ไป โปเกทอยนะตุ๊กตา Pokemon นะฮะแหม กด A ก็ได้ Pokemon เอ้ยนี่อะไรเนี่ยเทโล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  นี่คืออะไรครับเนี่ยเสาสัญญาณเหรอ เอาให้เจเนเซกเกาะแล้วไงวะ เฮ้หนูน้อยฟังนะ เขาจะให้ metronome เหรอ ไม่อ่ะ เขาจะให้ item ที่เป็นที่ชื่อว่า metronome หรอนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นะแต่ว่า ถ้าใครอยากได้ metronome เขาก็ขายในราคา 1,000 โปเกดอลลาร์นะครับไปซื้อได้อะ วันนี้คุณป้าคุณช้าคุณอายไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอ แล้วทำไมต้องมีเสาอย่างนี้รอบเมืองเลยครับเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันอ้าวลุง น้าทำงานที่ Pokemon มาร์ทไม่ใช่เหรอ ผมจะคุยกับทุกคนในเมืองนี้ให้ได้เลยเนี่ย อะไรวะ เอ้ยไม่เอามันจานไปแล้ว โอ้ วันหลังต้องกด B นะฮะจะคุยวันนี้คือทางลงเรายังไม่ลงฮะเรายังสำรวจด้านบนไม่ครบเลย อ๋อนี่คือวิวมองจะลงไปด้านล่างเนี่ยมีเสานี่กะ ลุงให้อะไรผมเปล่า ไม่มีเฮ้ยอะไรวะ อ๋อนึกว่าจะโดดตึกตายเพราะเรียนหนักเกินไปนะเขาบอกเขาเป็น student man นี่อะไรเนี่ย ลุงมีอะไรให้ผมเปล่า ไม่มีอะไร เอ้ยนี่ก็เด็กรู้สึกด้านบนนี้จะไม่มีอะไรอ้าว ฮ่าเอ้ยคุยกันเรื่องเทโร่เหรอ โอ้ด้านบนนี้ก็มี detail เล็กๆน้อยๆเฮ้ยขี่ได้ไหมวะ ภาค XY เราสามารถขี่ไลโนได้นะฮะ แต่รู้สึกภาคนี้จะขี่ไม่ได้ไม่เป็นไร เราลงไปสำรวจด้านล่างต่อกันเนี่ยครับ เราลง2ชั้นไหม ว่างๆผมว่าตรงนี้ต้องมีเจเนเซกมาแน่เลย ผมรับประกันได้เลย นี่อะไรเนี่ย เข้าไปได้ไหมอ่ะ อ๋อที่นี่คือ Battle Institute นะฮะ ได้ versus Recorder เอาไว้อัดคลิป Replay Battle นะฮะ คือแต่เราก็ยังไม่ทำอะไรในนี้นะครับเพราะมัน บรรยากาศด้านในเหมือน X กับ Y เดะเลยนะฮะคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแล้วเนี่ยนี่อะไรเนี่ย Battle Restaurant ป่ะ อ่านดีๆดิ อ่านดิ Same old Inverse Battle นะฮะซึ่งคง เมืองนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะถ้าเราไปด้านบนจะได้ไหมเนี่ย ออกเมืองตรงนี้ อ๋อไม่ใช่นี่คือเขตยิมนะ นี่สิที่ออกเมือง ถนนหมายเลข111เหรอมาได้เลยวะเนี่ยจริงป่ะ เฮ้ยมีเทรนเนอร์ตรงนี้อยู่นะฮะอ๋อผมจำบ้านหลังนี้ได้ครับ ผมยังไม่อยากสู้กับใครนะแต่ว่า นี่ไหนๆแล้วก็มาถนน111แล้วมันก็มีโปเกมอนให้จับแล้วนะฮะ เอาว่าเรามาตกปลาดีกว่า เพื่อจะได้โปเกมอนดีๆนะฮะ ไม่เจออะไรเลย เรายังไม่จับก็ได้เพราะเราตอนนี้เรามีแค่โอลอสเฉยๆนะเดี๋ยวจะได้โปเกมอนไม่ดีไม่ดีมานะฮะ แต่ว่าตรงนี้เราต้องมาทำอะไรวันหลังแน่นอนนะ ตอนนี้เราต้องลองไปด้านซ้ายกันนะฮะเมื่อกี้ไปด้านขวามาแล้ว นี่อะไรเนี่ยลิฟต์อ๋อเราลิฟต์เราไม่ต้องใช้นะ ดูที่ตรงนี้มีอะไรบ้าง ทางออกใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ร้านจักรยานนะวาดพูดถึงจักรยาน ขี่ไหนก็น่าจะดีนะ อ๋อนี่มันที่เดิมนี่เลยนี่หว่า ที่นี่ก็มีเทรนเนอร์นะฮะเราสู้กันเลยดีกว่าสู้เลยดีไหมเนี่ย น่าจะไม่ดีนะขี้เกียจสู้มากเลย นี่อะไรเนี่ย Stardust นะฮะ เอาเป็นว่า part นี้แล้วก็คงต้องขอจบกับการทัวร์เมืองเพียงเท่านี้นะก็ part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ